อินโดนีเซียสั่งแบน iPhone 16 ทุกรุ่น ห้ามขายในประเทศหลัง Apple ผิดสัญญาในการลงทุน ในวันอังคารที่แล้วนะคะวันที่ 22 ตุลาคม รัฐบาลอินโดนีเซียได้ประกาศห้ามขาย iPhone 16 ทุกรุ่นในประเทศ รวมถึง Apple Watch Series 10 ที่เปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียครับอ้างว่า Apple เนี่ยไม่ปฏิบัติตามนโยบายของทางการค้า ที่กำหนดให้สินค้าในกลุ่มนี้ต้องมีการผลิตปัจจัยภายในประเทศ คิดเป็น 40% ของมูลค่าหรือสูงกว่า ซึ่งพอเป็นการสืบเนื่องมาจากการที่ Apple เนี่ยลงทุนในอินโดนีเซียไม่ครบตามสัญญา ตามรายงานระบุว่า Apple ได้ลงทุนศูนย์พัฒนาทักษะด้านซอฟต์แวร์จำนวน 4 แห่งในอินโดนีเซีย โดยเม็ดเงิน 1.48 ล้านล้านรูปี ต่ำกว่าตัวเลข 1.71 ล้านล้านรูปี ที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ กระทรวงอุตสาหกรรมอินโดนีเซียจึงแจ้งว่าจะไม่ออกใบรับรอง IMEI ให้กับ iPhone 16 จนกว่า Apple จะปฏิบัติตามข้อกำหนดในการลงทุนครบถ้วนและสมบูรณ์ครับ ต้องบอกว่าประกาศนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อลูกค้าของ Apple ในอินโดนีเซียเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ถูกจำกัดพวก iPhone 16 ติดตัวเข้าประเทศได้ไม่เกินคนละ 2 เครื่องสำหรับการใช้งานส่วนตัว และห้ามไม่ให้นำเครื่องไปขายต่อ มิฉะนั้นจะถือว่าผิดกฎหมายนะ